ว้าย
ครับผมสวัสดีครับ
ไปเอาไม้ใส่
ผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี
กูว่าสิไปเอา
สู้คู่ทุกคน
กูว่าสิไปเอานั่นอยู่
มื่อนี้กับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวเขาง้อมนะครับเนาะ นี่นะครับแม่นี่แหละครับเป็นงัวขบเครื่องเนื้อมดบดดีนะครับเด้อ สมพอพันธุ์ไว้ดีพร้อมนะครับเนาะ นี่ครับเบิ้งใบเบิ้งหลอดพันก้อนครับผม กระทิงแดง เอส เค ห้าสามห้าครับผมพอพันธุ์นะครับเนาะที่เพิ่นเลือก เขามาทับแม่นี่ เอส เค ห้าสามห้านาะครับเนาะ วันเดือนปีที่เพิ่นผสม นี่นะครับครั้งที่สอง ครั้งที่สองนะครับเด้อ ครั้งแรกว่าติดนะครับเนาะทับครั้งที่สอง ผ่านรอบโดยดีครับผม ได้สองเดือนกับสามมือนะครับเนาะ สองเดือนกับสามมือนี่นะครับ กำหนดคลอดเพิ่นมันครับนี่นะครับเด้อ สิบแปดสิงหานี่ครับผม นี่นะครับเนาะแม่นี่ครับผม ถ้าพอพันไว้ดีพร้อมครับ เบิดเท่านั้นครับทางแดง ตระกูลเอสเคนะครับเนาะ งอแม่นี่เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ สมไว้ให้พร้อมนะครับเนาะผ่านรอเออผ่านมาได้สองเดือนนะครับผมสองเดือนกับสามมือนะครับเนาะ ที่สมไว้เนี่ยก็ลูกตัวที่สามของเพิ่นนะครับผม เพิ่นนะครับความใหญ่ความยาว ความสูงเพิ่น หัวหางเพิ่นหลาย หลายเป็นหลายเนาะครับเนาะหัวหางเพิ่น อ่านะครับ คอเขาเนี่ยเบิดเท่านั้นครับทางดำเป็นงัว ครบเครื่องเรื่องบดบดสมบูรณ์แบบสมแบบเออ ดินพันกันครับ ครบถ้วนสมบูรณ์ดีเนาะครับเนาะในเรื่องบดบด บ่บกพร่องหมองได้ครับผม เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดบดดีครับแม่นี่ เพิ่นนะครับคอเข้าเพิ่นดำเป็นดำเด่นเป็นเด่นเนาะครับเนาะ หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเด้อสี่หัวพอดีเนาะครับเนาะ ความสูงก็ร้อยห้าสิบได้อยู่ครับผม สี่สิบห้าบวกขึ้นไปห้าร้อยห้าสิบแค่แค่คนละครับผม นี่นะยาวสูงนะครับเนาะความยาวนี่ ว่าแตกต่างจากงัวเล่หรอกครับความยาวเพิ่น ลึงคอลึงท้องเพิ่นนี่หลายเป็นหลายครับผม ในด้านขาทกขาถอนหางมกหางดอกนี่ก็นั่นแหละครับผม ฮั้วเฉาเย่ารับประกันให้คือเก่าเด้อครับเด้อ เออทุกตนทุกตัวนะครับผม แม่นี่ก็รับประกันคือกันเนาะครับเนาะบ่ได้ยกเว้นครับผมฮั้วเฉาเย่ารับประกันให้ได้เนาะครับเนาะขาทกขาถอน หางงกหางดอก เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อเมื่อแม่นี่ บ่หลายเปิดไว้หลายทำไรหรอฮั้วเฉาเย่า เจ็ดหมื่นถ้วนๆครับผม ราคานี่ถ้าแฟนเพจแฟนครับ เช็คเบื้องได้เนาะครับเนาะหัวสูงใหญ่สูงระดับนี้สมไว้ได้สองเดือนกว่าแล้วนี่ก็ จังเช็คเบื้องเนาะครับเนาะ ปลามจะมองได้เนี่ยที่ถึกกว่านี่ก็จังเช็คเบื้องนะครับเนาะ คุณนะครับในด้านเฉดสีเพิ่นนี่แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับผม อยู่ใต้ท้องเพิ่นก็ยุกบ่อยอยู่บนนะครับเด้อกันการหน่อย กันการนะครับอยู่บือเพิ่น นั่นแหละครับจุดเด่นๆของเพิ่นเนาะครับเนาะ การอยู่ท้องครับผมการอยู่เรื่องท้องเพิ่นนะครับ ในด้านสีสีเพิ่นนี่ในคุ้มในด้านคุ้มแดงเพิ่นเนาะครับเนาะแดง แดงเป็นแดงแหละครับนี่ แดงจนเกินแดงเพิ่นแหละครับ เพิ่นนะครับ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับเนาะงัวของง้อมแม่นี่ ลำตัวยาวคอเข้าดำดีเด่นชัดดีเนาะครับเนาะคอเข้าเพิ่นก็ได้ ลึงคอลึงท้องนี่บ่แพ้ตัวใดเนาะครับเนาะเฉดสีก็ ความแดงนี่ก็บ่แพ้ตัวใดคือกันครับผม ความยาวลำ ในด้านลำตัวเพิ่นยาวนี่ เปรียบเทียบกับงัวเลได้เลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ แข่งความยาวกัน ได้สบายสบายแหละครับกับงัวเลเนาะครับเนาะ นะครับเบิ่งเอาเลย เป็นแต่เบิ่งดีนะครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ ครบถ้วนสมบูรณ์ดีอยู่ครับผม เอาละครับถ้าแฟนเพจแฟนคลับขึ้นมากับด่วนๆนะครับเด้อ เปิดด้วยเจ็ดหมื่นบาทถ้วนครับผม ราคาคือเก่าเนาะครับเนาะ ในด้านค่าทกค่าถอนย้ำอีกเทื่อนึงครับค่าทกค่าถอนหางหมกหางดอกหัวเฉยอรับประกันให้นะครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ มีใบมีหลอดให้ใบหลอดตรงกันเป๊ะนะครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือสิเบิ่งอย่างจูใจเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ